สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ TaReBan Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโกงแอป adpocket นะครับ โกงแต้มนะครับเป็นเหมือนแฮกรันนะครับ ให้แต้มมันเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ คือว่าต้อง คนที่จะแฮกได้นะครับ ต้องเป็นคนที่สมัครบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับ ก็พอ ผมจะทิ้งลิ้งดาวน์โหลดแอป adpocket ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วให้คุณกดดาวน์โหลดนะครับ ต้องดาวน์โหลดลิงก์ของผมเท่านั้นนะครับ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บให้คุณสมัครบัญชีใหม่นะครับ ใครที่ไม่สมัครบัญชีใหม่จะทำไม่ได้นะครับ พอสมัครบัญชีใหม่ปุ๊บนะครับ คุณก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ผมจะลิงก์แอปใต้คลิปครับ พอคุณดาวน์โหลดแอป adpocket นะครับ ให้คุณกดเปิดครับ แล้วให้คุณมาตรงนี้นะครับ เพิ่มนะครับ ให้คุณกดเข้าไปนะครับ ให้คุณกด copy URL นะครับ แล้วให้คุณกดออกนะครับ แล้วให้คุณเข้ามา ที่แอปนี้นะครับ พอคุณกดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ให้คุณมาที่อันที่สองนะครับ Setting นะเลือกอันแรกนะครับ และกด Clean Database นะครับ ให้คุณ กด กลับนะครับ กลับครับ แล้วให้คุณกด Start นะครับ แล้วให้คุณ กดวางเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วให้คุณเสร็จสิ้นนะครับ ก็รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ อ๋อลืมบอกไปครับ ให้คุณลบนะครับ นะครับ ให้ ลบมาถึงตรงคำว่า โครับ ให้คุณ ลบ และให้คุณมา ที่นี่ครับ ข้างหน้า th นะครับ ให้คุณกดลบไปนะครับ และกดเสร็จสิ้นนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นตามนะ คือว่า มันเหมือนว่าเอาไฟล์แอป adpocket ของเรานะครับ มาอัดไว้กับตัวโกงนะครับ แล้วมันจะแฮกแต้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็แต้มมันก็จะเด้ง ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับเด้งทีละ 100 นะครับ และให้คุณกดสตาร์ทนะครับ และให้คุณรอนะครับ นี่ครับ รอสุดนี่ครับ ก็คือว่าวิธีทำที่ถูกต้องนะครับ วิธีโกงนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ คือให้คุณกดดาวน์โหลด ให้คุณกดลิงก์ของลิงก์แอป adpocket ของผมใต้คลิปนะครับ และให้คุณกดดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็สมัครบัญชีแอป adpocket ใหม่นะครับ พอสมัครใหม่ปุ๊บ แล้วคุณทำตามผมนะครับ เนี่ยครับทำตามผมนะครับ แล้วคุณก็จะ แต้มมันก็จะเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับพอถึงหน้านี้นะครับ ให้คุณกดออกเลยนะครับ กดออกจากแอปนี้เลยนะครับ และให้คุณรอ1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ แอปมันก็จะรันแต้มให้เองนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ